คุณแม่ชักคิดว่าตอนนี้ก็ชักอัลไซเมอร์แล้ว คุณแม่นอนวันไม่ถึงชั่วโมงสักวันนึง ค่ะเพราะคุณแม่นั่งสมาธิตี 1ถึงตี 3อ่ะ แล้วพอตี 4เสร็จแม่ก็ลงมาเตรียมของไปใส่บาตรใส่วันละ10 องค์ แต่บางทีก็มีคนโทรมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวจบตรงนี้เราจะเล่าให้ฟังนะคะ 7นอนคลุมโปงใครชอบนอนคลุมโปงบ้าง ไม่ดีนะลูกถ้าทำบ่อยๆไม่ดีเลยนะเขาบอกว่าจะเป็นการเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหม มากขึ้นและลดออกซิเจนนะส่งผลต่อประสิทธิภาพของการทำงานของสมองลูกทำให้สมองทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะ เอาล่ะตอนนี้ใช้สมองในขณะที่ไม่สบาย แม้ทั้งนี้เขาจะห่วงใยหนูพอไม่สบายไม่ให้ซ้อมเลยไปนอนเลยแต่พวกเราถ้าอยู่บ้านนะ ไม่สบายถ้ามีอะไรค้างๆเราก็จะทำซึ่งมันไม่ถูกเลยลูกการทำงานหรือเรียนขณะที่กำลังป่วยนะ คุณพ่อคุณแม่จะเป็นห่วงถ้าป่วยตอนเล็กๆเนี่ยจะไม่ให้ไปโรงเรียนใช่ไหมคะถ้าเป็นหวัดก็กลัวจะไปเผยแพร่ให้คนอื่นเขาแต่เราพอโตแล้วบางทีเราไม่มีใครบังคับใช่ไหมไม่สบายฉันห่วงเรียนฉันก็จะไปอ่ะนะก็ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของสมองลดลงและเป็นการทำร้ายสมองไปด้วยในตัว แทนที่เราจะทำให้ดีนะลูกมันก็กลายเป็นไม่ดีไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าไม่สบายนะลูกหยุดพักผ่อนซะนะคะ 9 ขาดการใช้ความคิด การคิดเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของการฝึกสมองนะการขาดการใช้ความคิดจะทำให้สมองฝ่อ ทุกอย่างนะลูกถ้าเรามีอะไรแล้วเราไม่ใช้นะเอาเงินเหมือนกันถ้าไม่ใช้เก็บไว้นะลูกค่าของเงินเป็นไง ใช่ไหมฮะมันลดลงอ่ะ นะบางคนมีเงินอุ้ยเก็บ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 แต่คนอื่นที่เขาไปทำธุรกิจเขาออกงอกเงยไปเยอะแยะแต่อันนี้พอจะซื้ออะไรสักอย่าง มันได้น้อยลงละค่าของเงินมันลดลงนะ เมื่อกี้บอกนะฮะ การขาดใจการใช้ความคิดนะฮะเราไม่ใช้เลยสมองฝ่อเหมือนตัวเราก็เหมือนกันไม่ลุกเดินไม่ไปไหนนอนเฉยๆหน่อยขาลีบนะลูกไม่ใช้มันอะสมองถ้าไม่ใช้ก็ฝ่อนะบอกเราใช้บ่อยๆมันยิ่งดีเหมือนมีดเนี่ยลับบ่อยๆมันก็คมนะสุดท้าย เป็นคนไม่ค่อยพูด ฟังแล้วทำไมค่อยพูดเป็นยังไงนะลูก ทักษะทางการพูดจะเป็นตัวแสดงถึงประสิทธิภาพของสมอง นะคะนะตอนนี้ถ้าเราไม่ค่อยพูดเนี่ย
ชัดเลย
ประสิทธิภาพเนาะประสิทธิภาพสมองจะลดลง
ชัดเลย
นะ ต่อไปนี้เป็นไงดีลูกเนาะ พูด entertain ตอน entertain นะคะ entertain เพราะอะไรอย่างที่บอกถ้าเราร้องอย่างเดียวเนี่ยนะกับทั้ง entertain เก่งด้วยอย่างพี่กีเนี่ยแต่ที่พูดนี่นะต้องชมเชยนะ ดูวันนั้นน่ะขนาดออกจากโรงพยาบาลมานะคะนุ่งสุ่มไก่มาเนี่ยนะคะ <laughs> โอ้ยยัง entertain ได้ดีเลยวันแม่ว่าวันนี้เขายังช่วยอะไรไหม วันนี้ วันเสาร์นี้ต้องดีมากๆกว่าเก่าแน่นอนเลยนะคะอ่ะขอบคุณอ้ายน่ารักน่ารักคนเก่งนะลูกนะอ่ะค่ะไปอยู่กับเพื่อนๆตอนนี้ คุณแม่นะได้ รับโทรศัพท์เยอะเลยไม่ต้องเป็นอันหลับอันนอนเลย ผู้ปกครองโทรมาก็มี อะไรเพิ่งจบไปคะลูก อะไรเพิ่งจบไป ใช่ฟุตบอลเพิ่งจบไป
รู้ได้ไงอ่ะ
พวกนั้นน่ะตาแฉะกันไปเลยแต่พวกลูกไม่ได้ดูใช่ไหมคะผู้ปกครองโทรมาหาคุณแม่ร้องห่มร้องไห้ปรากฏว่าลูกชายเรียนอยู่ม.5
เอาแล้ว
เองค่ะ ขโมยนาฬิกาโรเล็กซ์ล้อมเพชรของคุณพ่อ เอาไปจำนำ เพราะราคาก็ตั้ง400,000 กว่าไปจำนำ20,000นะคะ คุณพ่อตอนแรกไม่ได้คิดว่าลูกนะฮะโทษคนรับใช้คนขับรถในบ้านเป็นเรื่องเป็นราว แต่ตอนหลังเนี่ย พ่อสงสัยนะฮะแล้วแต่ลูกชายก็มาร้องไห้บอกกับแม่ว่าถูกตามที่โรงเรียนเอานาฬิกาไปแล้วก็ยังไม่พอนะคะ เขาไปดักหน้าโรงเรียนเลยค่ะมันเอามอเตอร์ไซค์เลยลูกแล้วบอกถ้าไม่จ่ายมึงตาย นี่ก็กลัวร้องไห้บอกแม่ว่าให้นาฬิกาเขาไปแล้วอ่ะก็ยังไม่พอเลยแม่บอกตายแล้วทำไงล่ะไปจำนำ20,000ลูก แม่จะไปถ่ายปรากฏทางนั้นไม่ให้บอกสัญญากันว่าภายในเท่านั้นนี้วันนี้มันเลยมา2 วันแล้วมันไม่ให้ดูลูก พ่อแม่ก็ทะเลาะกันนั่นกันเด็กอยู่ม.5 เอง นะ อ่ะอันนี้อันหนึ่งแล้วนะอีกอันหนึ่งอันนี้ สามี เอาโน้ตบุ๊กของภรรยาค่ะก็แล็ปท็อปเนี่ยทุกตอนมันเป็นแสนนะอันอย่างดีเลยนะ ก็ไปจำนำ20,000 กว่าบาท แล้วก็จะไปไถ่คืนพยายามไปไถ่คืนทางโน้นก็ไม่ให้อีกเหมือนกันเพราะมันไม่ได้มีลายลักษณ์อักษรอะไรนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้นี่ลูกชายเอารถเก๋งของพ่อเอาทะเบียนรถไปจำนำจะให้รถก็เป็นแสนๆเหมือนกันนะนี่ไปจำนำไว้40,000นี่ก็โทรมาจะทำยังไงดีเขาต้องไปเอาวันนี้นะถ้าไม่วันนี้นะฮะเขาไม่ให้คืน เขาจะหาเงินยังไง40,000 บาทคุณแม่ก็กลุ้มและมันมีอีกหลายรายที่ไม่ใช่นี่หมายถึงนี่เมื่อคืนนะที่โทรหาคุณแม่นะและเมื่อเช้าก็มีอีก ลูกทั้งนั้นอันมีลูกผู้หญิงก็มีค่ะบอกว่าไปนั่งดูบอลที่ลานอะไรไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะลานห้างสรรพสินค้าเขาจะมีใจดูดื่มเบียร์กันเข้าไปด้วยลูก เสร็จแล้วพนันแล้วแพ้บอล เสร็จแล้วแพ้บอลแล้วทำไงก็ผู้ชายบอกต้องเอาอะไรคะ เอาตัวผู้หญิงคนนี้ ก็เสียผู้เสียคนสิคะยังเป็นนักศึกษาอยู่เลย พวกลูกเนี่ยช่วยพวกนี้ได้เลยนะคะแล้วก็มาคิดเอ๊ะเราจะช่วยเขาได้ยังไงใช่ไหมคะเวลาลูกขึ้นร้องเพลงเนี่ยช่วงที่ entertain เนี่ยนะคะเตือนสติพวกน้องๆเขาเหมือนอย่างพี่เบิร์ดเนี่ยพี่เบิร์ดเป็นไอดอลของหลายๆคนเลยนะพี่เบิร์ดไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์พี่เบิร์ดพูดอะไรคนก็เชื่อเพราะพี่เบิร์ดพูดอย่างที่ทำทำอย่างที่พูดนะเพราะฉะนั้นเราน่ะ ได้เป็นแบบอย่างเพราะเขาจะรักศรัทธาเราแต่ก่อนหนูก็เป็นคนธรรมดาใช่ไหมคะแต่บัดนี้หนูรู้ไหมหนูมีแฟนคลับเยอะมากแต่ละคนเนี่ยเต็มเลย ทุกคนเลยนะคะแล้วถ้าเราทำอะไรเนี่ยเขาก็จะเราพูดอะไรเขาก็จะเชื่อดูอย่างรุ่นก่อนๆ AF ก่อนๆนั้นที่ไปปลูกต้นไม้กันใช่ไหมฮะไปนำไปใช่ไหมแฟนคลับไปช่วยกันปลูกต้นไม้ไปทำสิ่งดีๆให้กับสังคมอ่ะ นะอย่างหนูตอนนี้ยังไม่ได้ออกไปก็จริงแต่ว่าช่วงที่อยู่บนเวทีเนี่ยพอเราตั้งสติดีแล้วเราร้องไม่ผิดใช่ไหมเนื้อร้องไม่ผิดทำนองไม่เพี้ยน เต้นเข้าจังหวะจะโคนร่วมกันอย่างดีแล้วเนี่ยช่วงที่ entertain ช่วงนั้นพอเราสติตรงนี้ดีเราไม่ลืมเนื้อและเราไม่กลัวอะไรแล้วช่วงนั้นเราใส่อะไรให้ผู้ชมลูก ผู้ชมที่มาส่วนมากก็จะเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กๆอะไรเงี้ย สมมุติว่าวันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้วันพระอะไรเงี้ยนะอ้าวน้องๆพรุ่งนี้วันพระตื่นแต่เช้าอย่าลืมใส่บาตรนะครับสมมุตินะฮะหรือว่าอ้าวอย่าลืมไปวัดฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับไปเป็นเพื่อนคุณยายหิ้วกระเป๋าให้คุณยายนะครับอะไรก็ว่าไป สมมติจะเข้าพรรษา เราทำการบ้านหน่อยว่าพรุ่งนี้เป็นวันอะไรต่อไปวันอะไรเงี้ยเราก็พูดชักชวนแนะนำเขาอะไรเงี้ยหรืออย่างน้องแต้วจะบอกแค่ว่าเรื่องบุหรี่ไม่ดีก็อย่าสูบบุหรี่นะครับอะไรเงี้ยการพนันไม่ดีสิ่งเสพติดไม่ดีอะไรบอกกับน้องๆอ่ะแล้วเขาจะเชื่อนะบางอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์เตือนไม่เชื่อไม่ฟังนะแต่ถ้านักร้องที่อยู่ในใจเขาเนี่ยเป็นฮีโร่ของเขาเนี่ยพูดอะไรเขาเชื่อลูกและหนูจะได้บุญมากๆเลยที่ทำให้เขาเชื่อและพ่อแม่เขาตอนนี้ลูกเขาอยากดูคอนเสิร์ตไปเลย <laughs> ไปดูเลยเพราะกลับมาเป็นคนละคนเลยเป็นคนดีเลยอ่ะเพราะพี่ๆช่วยกันชี้ทางสว่างให้กับเขาเขาบางคนนะลูกที่คุณแม่ฟังเนี่ยขโมยเงินคุณพ่อคุณแม่ มาซื้อบัตรคอนเสิร์ตเพราะรัก ดาราคนนี้เหลือเกินแต่บางคนไม่ขโมยแต่ละผอมแม่บอกทำไมเก็บเงินค่ะจะดูคอนเสิร์ตไปโรงเรียนนะฮะไม่กินข้าวไม่กินเนี่ยน้ำก๊อกลูบท้องเอาท้องร้องจอกเชียเพื่อเก็บเงินมาดูคอนเสิร์ต นั้นเราก็ควรจะให้อะไรที่ดีๆนอกจากความเพลิดเพลินทางหูแล้วให้เขาได้รับอรรถรสทางใจที่เขากลับไปแล้วอิ่มเอิบเบิกบานใจเราจะทำอย่างที่พี่บอกเรานะ ให้เขาเป็นคนดีก็คุ้มกับค่าเงินที่เขาเสียเข้ามา กลับไปแล้วเป็นคนดีนะคะอ้าวไป ยืนขึ้นลูกยืนอย่างมีสตินะ ยืนมีสติ เรามาเดินจงกรมกัน3 4 5 เหลือกัน7คนและ
กินเยอะ กินเยอะแล้วความจำสั้น
เหลือไม่ใช่8เซียนอันนี้7เซียนนะ 7 เซียน7เซียนนะ
7 เซน
เป็นเซียน การพนันสู้เป็นเซียน ในทางร้องเพลงเก่งๆไม่ได้เนาะ อันนะคะอ้าว ยืนให้ตรงนะคะ มือซ้ายวางไว้ที่หน้าท้องมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่นยืน